โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมลืมกดอัดคลิปนะครับผมก็ได้มาตอนนี้เมื่อกี้พูดอะไรไปแล้วไม่รู้พูดมากแล้วลืมไปแล้ว
มีตีนมีตีน มีตีนมีตีนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมีตีนครับ
กับผมเหรอ
บนคุณดีกัน
นะครับ
ใช่ใช่
ตรงไหนล่ะทีนี้มันไม่เห็นเฮ้ย
มันอยู่ มันมันน่าจะอยู่ใต้ครับ
ใต้ ใต้ดินหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าฝั่งนี้แหละแถวนี้แหละ
โอเคทุกคนเรากลับมาใหม่
ไม่ใช่
นะครับผมนะ
เสาไฟครับเสาไฟ
เพราะว่าอีกหกสิบแต้มผมน่าจะขึ้นแล้ว เป็นเกมสุดท้ายนะหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าผมได้ค่าเยอะก็น่าจะขึ้นอยู่ แล้วเรากดมาสามคนเพราะว่าไอ้บุญเกมันหลุดไปเมื่อกี้เรากดมาสี่นะมันหลุดไปแล้ว ผมลืมกดอัดคลิปไงทำไงได้ทุกคนก็ต้องมาตอนนี้แล้วกัน
จริงพี่
โคตรเฟลเลย
ไม่ตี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 
มีตัวกับผมเพื่อน
ครับเบอร์หนึ่งมีตีน
มีตัวกับผมตอนนี้วะ
ผมหมดแล้วพี่
นี่ไง โทก้อนด้วยโทก้อนด้วยมันมันอยู่ฝั่งฝั่งข้างในเพื่อนฝั่ง
เจอ เจอพี่ผมเจอผมเจอเดี๋ยวผมชาร์จให้
เมื่อเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ยิงมันเลย
ในบ้านพี่ บ้านนี้บ้านนี้
มันไปไหน
ไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้า เอ้ามึงไปไวจังกลัวผมเหรอ ฉันได้ยิงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ยี่มันไปโคตรไวเลยพี่
หายไปแล้ว หายไปแล้ว ได้ยินแต่ทัศยะเพิ่งกดโคโน่ไปยังไม่ได้ยิงเลย มันมีโทก้อนนะผมมีซองยาวมันกลัวผมได้ไงวะ
อ๋อ
เปิดคำพี่
นี่เอง
พี่ไปเปิดที่ไหน
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
โอเคกำลังไปเพื่อน
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ไม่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 
หนักเลยพี่เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลยชาร์จเลยชาร์จเลยพี่เจ็บหนักสวย
ไม่ตรงนี้ใช่ไหมเจ็บ ไอ้นี่สโคปมันอยู่ซ้ายนะเนี่ยมันยิงเจ็บขนาดเนี้ย
โอ้โหอันนี้มันของแท้
จริงพี่เจ็บจริง
พี่พี่มีตัวชาร์จได้ดอกพี่
พี่มีตัวข้างหลัง
เฮ้ยผมว่าผมเล่น วี เอส เอส ดีกว่าเกมนี้ว่ะ
พี่
มีตัว
เออเอ็ก
พี่มาหน่อย
มีตัว
เอ็มแปดเอ็กเอ็ม
มาหน่อย
แปด ดีกว่าว่ะ เพื่อนยิงคนผมเก็บของใช่
มีตัว หนักเลยพี่ไอ้วอแดงโอ้ยมีตัวผมด้วย มีตัวไปพี่กับผมกับผมมีสองตัวสามตัวพี่กับผมอ่ะ
ผมมาแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ
กับผมอยู่ตรงนั้นพี่อยู่ตรงรถเขียวหนึ่งตัวแล้วก็อยู่ในบ้านหนึ่งตัวแล้วก็ข้างนอกนี้หนึ่งตัวพี่
โอเคครับผมมาเลยเพื่อนเราน่าจะไหวอยู่
ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่แหลกแหลก
นู่นสะพานสะพานสะพานมันมันรอดไปแล้วมันรอดไปแล้วว่ะมันไปฝั่งนู้นสะพานมันรอดไปฝั่งนู้นอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเห็นเห็นหนึ่งตัว ยิงไม่ทัน อ๋อมันอยู่ในบ้านนู้นว่ะมันได้เปรียบว่ะตอนนี้ ใครใครขับรถวะ
ขึ้นรถพี่ขึ้นรถ มันขับรถมันขับรถไป
รถไหนอ่ะ
เมื่อกี้รถมันขับไปแล้ว
เฮ้ยพี่ผมโดนหลังเข้า
ข้างหลังมี
อุ้ยข้างหลังดาวแล้วพี่เร็ว
ดาวดาวอยู่แต่ว่าผมผมก็โดนเหมือนกัน
พี่ มันขับมอเตอร์ไซค์ห้างแล้วพี่
โอ้โห อันนี้ไม่รอดจริงว่ะ
โอ้ยผมเลย
อ้าว <laughs> หมดเลยเหรอ
แม่งเลย
ตัวหลบไม่ทัน
เฮ้ยตอนนี้ผมยังบวกอยู่นะ <laughs> บวกสี่ <laughs> ดีนะไม่ลบ วงฟ้าไปเลยนะเพื่อน
จัดไปพี่
โอ้ยแต่ว่าที่นี้ไม่ มันอ่าไม่ค่อยมีที่อยู่อ่ะ มีแต่บ้านหลังเดียวหลังเนี้ย เราลงไปเราได้แย่งกันแน่
ไปลงรถแล้วกัน
โอ้เยอะจัดเลยพี่
โอ้โคตรเยอะเลย
แล้วพี่เบอร์สองเฮียพี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ดาว อุ้ยชิบหายแล้วกูเกือบตาย ทำอะไรของกูเนี่ย โอ้ย โคตรเอ๋อเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ผมตายได้เลยนะเนี่ย ผมไม่มีโทก้อน เอ้ยผมผมไม่มี อะไรวะเขาเรียกอะไร skill พุ่งอ่ะ ทัศยะเออไม่ได้เอามา ผมตายได้เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ พี่ตายได้แต่ผมตายแล้ว
<laughs>
เนี่ยก็พี่
มีตัวมาว่ะ
มีตีนพี่มีตีนมีตีนมีตีนเบอร์หนึ่ง
ไม่ตาย ชิบหายละ โดนข้างเข้าปะเนี่ย
พี่ผมโป๊อยู่
โอ้ยมันมันมันไปฝั่งนี้ไม่ได้นี่หว่า ลืม ไม่ตายอ่ะ
นั่นเลยพี่
ไม่ตายได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ยยิงลมอีกแล้ว เอ้า ล่วงไปแล้วว่ะ โอ้ยล่วงสองชิบหายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ผม มาอยู่แล้วนะ เฮ้ยมีตัว
พี่
Double kill.
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงโดนหัวมันด้วยอ่ะ ถ้ายิงไม่โดนน่าจะตายเลยเนี่ย
อ้าว พี่เบอร์สาม โดนเลย
เดอะโกดเรดิโอ โกดบัสเตอร์
เดี๋ยวผมไปชุบเลย เอ้าวิ่งเลยรถเฉย
พี่ครับพี่ซื้อรถมาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อมาจากศูนย์เลย
โอ้โห รถไหนครับพี่
ทำไมรถมันอื่นๆวะพี่
โอ้โห รถตำได้แฮน
อันนี้มัน
ผม
ผมโดนด้วยพี่พี่
อันนี้รถไม่ไต่ขอบ
พี่พี่พี่ตัว
โอ้ มันอยู่เทิงๆก็มีพี่ใจเย็นนะมันอยู่เทิงๆก็มี
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันเยอะ ผมไม่มีปืนไกลผมมีแต่วาเลตมาชุบก่อนสักหนึ่งคนสองคนก็ยังดี
อ้าว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอันนี้มันมันสุ่มไว้เพื่อน
เม็ดเม็ดเดียว มันมีหลายตัวนะเว้ย
เฮ้ยมีตัวมา มี มีตัวมาชาร์จเลยเพื่อน
พี่มาเซ็นทรัลก็ได้นะพี่
เฮ้ยหัวแดง
มาดิ มาอีกแล้วว่ะ
โอ้ยแฟนผมมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ๆ ฮะ
มันพลาดอ่ะเพื่อน <laughs> ไม่ไหวจริง
ไม่มีเสียพี่ไม่มีเสีย ว้าย
เฮ้ย เกือบเสียแล้วเสียชีวิตอ่ะ
เฮ้ย มันลงมาหรือเปล่าวะ
ลงมาแน่พี่
เฮ้ยตายนั่นน่ะ
โอ้ยนี่ไง มันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว มันไม่กล้า
แต่มันมันมันไม่กล้าเข้ามามันไม่กล้าเข้ามา
เราได้เกิดแน่ เราได้เกิดแน่ เอ้าสวยเกิดทัน
โอ้พอดีเลย
ลงไปดิ รออะไร
ผมขึ้นพี่เลย
เอาเอาไปลงยิงมัน
มีตัวกับผมเพื่อน
ยิงยิงยิง
เพื่อนผมไม่มีปืน ผมไม่มีปืนชาร์จว่ะ มีแต่ เอ็ก เอ็ม แปด
น่าจะได้อยู่มั้งพี่
เห็นปะ
เห็นพี่เห็นเห็นเห็น
มันอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้ เอาเมื่อกี้พี่ถาม พี่
มันอยู่นี่ มันมีซองด้วย
ยาวนะ
มาแล้วซองยาว เปิดไหม โป้งโป้งอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไหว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 อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ยิงตีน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 ได้ปะ สวย
เจะสเต็ปบาซิลไงน้อง
ตอนนี้เพื่อนชุบผมอะ
เราเอา
โอ้ย
อ๋อนั่นนะ
โอ้กูตายวงแน่เลยวะวงละที่ละสี่เหรอ
จังหวะนี้วงแรงด้วย จะรอดได้หรือเปล่า ดูทรงละรอดยากด้วย
อย่างนี้รอดยากครับ
ผมทำอะไรอุ้ย
พี่ พี่ผมรู้พี่มีปืนฮิว ชิบหาย รอดเถอะ
อุ้ยยิงปืนฮิวทีละหนึ่งเนี่ยนะ มามากองไฟกองไฟหลังมาเมื่อกี้ เฮ้ยมีข้าง มันอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อน สวยสวย
เว้ยยามาให้หน่อยเว้ยไม่ยา
นี่ในศพในศพในศพมาเอามาเอามาเอา
ไหนวะ ของพี่
เพื่อนเก็บหรือเปล่า
เอาไปแล้วไปแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
ขอยาหน่อย
เอาไปพี่เอาไปกล่องนึงคนละกล่อง
ขอยาหน่อย
เฮ้ยมีตัวเป็นตี้เลยข้างหน้าเพื่อน ยิงมันปะยิงเลยดีกว่า เจ็บหนักจริงไอตัวไอตัวมาร์กอะ
ขอยาหน่อย
เฮ้ยเพื่อนใจเย็น ผมมียาไหมก็ไม่รู้ ผมมียาแค่สองกล่อง บนบ้าน มันมีซองหรือเปล่าวะ
เยอะเลย
ผมมียาสี่กล่องแล้วเพื่อน ตรงนี้ห้ากล่อง มันอยู่บนบ้าน มาเอาเพื่อนเอาไปเอาไป
อยู่ข้างนอกตัวนึงนะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไอ้นี่ไม่ถูกกล้อง
Quadra kill.
โอ้โห ไม่ทันว่ะ พวกมันเยอะด้วย
ทำไมคนมันเหลือ ทำไมคนมันเหลือเยอะจังวะ
เฮ้ยตอนนี้บวกสิบห้าค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปได้เว้ย โอ้ย จะไหวกับมันไหมเนี่ยโคตรเยอะเลย เยอะจริงแบบไม่ได้โม้ เฮ้ย ซองว่ะ ขอให้ได้ซอง ขอจับซองได้ เราสามารถฆ่าพวกนี้ได้ ชิบหายละ ซองกูก็ยิงไม่โดน ได้มาทำไม
หืม
เออ เออ ไม่ค่อยได้จับซองยาวเกือบตายเลยกู เกือบไม่ไหว เอ้ย หมดตี้ไปแล้วตัวหนึ่ง
มาหนึ่งสี่หรือเปล่า
ไม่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  มันมาสองสี่แน่เลย เมื่อกี้เห็นเพื่อนฆ่า ตรงไหน ครบได้อยู่นะ มีสไน
ไปไหนแล้วเมื่อกี้มันยิงอยู่นี่เว้ย
ตัวมาร์กเจ็บ ตัวมาร์กเจ็บ เจ็บจริงบอกเลย อ้าว สวย เอ้า ซองผมแหละ เออ ได้วูดแพคเกอร์มาเฉย เออ เอาก็ได้ มีตัวข้างล่าง ดาว
Double kill.
ทำไมเห็นตัวเดียว มีอีกหรือเปล่าวะ มันไม่น่ามีตัวเดียวนะ แล้วตานี้คนไปไหนหมดวะ อะไรเนี่ย ก็ว่าวิ่งมาไกลแล้วนะ ไม่ค่อยเห็นเลย ต้องมีสักตี้เลยที่มาเจอกันอ่ะ อันนี้แบบจะวิ่งข้ามแมปแล้วนะ วิ่งลัดลัดไปเลย มีตัวหรือเปล่าอุ้ยไปข้างหน้าอุ้ยมีตัว
ดี
มีตัวเหรอผมไม่เห็นนะ มันมีสองตัวหรือเปล่า มีตัวเดียวโดนลุมตายไปดิเพื่อน <laughs> ผมวิ่งวิ่งมาผมไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงมันไม่ขยับเลย แล้วเกมเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ค่อยเห็นตีนอ่ะ
พี่พี่มันขึ้นอยู่นะแต่ผมไม่ได้บอก
โอ้ยอย่าให้ผมตายใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่พี่ผมบอกไม่ทันพี่วิ่งไปอย่างเร็วเลย พี่วิ่งมีตัวข้างขวา
เอาทำไมมัน ทำไมมันเป็นเกาะสามแบบสีขาววะมันคืออะไรอ่ะจากบุญปตต สงสัยเป็นเกาะที่แบบใส่อะไรอ่ะใส่ของแต่งเพิ่มหรือเปล่าวะ ข้างหน้ามีตัวเพื่อน ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ อุ้ยเยอะอยู่นะน่าน่าจะกำลังบวกกันเยอะอยู่ไอวอลโคตรหลายโคตรเยอะ เอามาเลยดิ แล้วผมเข้าหลังอุ้ยเยอะอยู่นะ อุ้ยมันอยู่หลังไอวอลหมดเลยสามตัว ตัวม้าก็เจ็บ ม้ากี่ตัวไม่รู้ อุ้ยมันเยอะอยู่
เจ็บจัดพี่เจ็บจัด
มาดิ มีใครเข้าชาร์จกับผมไหมเนี่ย ผมเข้าคนเดียวไม่ไหวเลยนี่
ผมผมอยู่ ผมอยู่ผมอยู่ พี่พี่ผมกำลังไปพี่
อุ้ยมันโทรก้อน มันชาร์จผมแล้วเพื่อนสามตัว อุ้ยตั้งไอวอลไม่ได้อ่ะ อือหือ เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยชาร์จสองตัวไม่ไหวด้วย ลงใหม่ เคียวฟรีไปหนึ่ง
Quadra kill.
ข้างหน้ามาแล้ว ไหวหรือเปล่าสามหนึ่ง สามหนึ่งอย่างนี้ต้องชิว
แหลกเลยพี่โคตรแหลกไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โหไม่ไหวเหมือนกันว่ะ เฮ้ยมันวาร์ปมาว่ะเพื่อน
โคตรแหลกเลยเสียงอะไร
สองตัวสองหนึ่งไหวปะ โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวอีกแล้ว
โคตรกระตุกอ่ะโทรศัพท์กูเป็นไรวะเนี่ย เออเน็ตเน็ตไม่ดี
เกือบจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นอะไรครับเนี่ย